เทศนาธรรมะก่อนนอน ตอนที่ 3 คืนแห่งความกตัญญู ระลึกถึงคุณแห่งผู้ให้ เพื่อให้ใจเต็มด้วยความอบอุ่น ลูกเอ๋ย ในยามค่ำคืนนี้ ก่อนที่เจ้าจะปิดเปลือกตาลง อยากให้เจ้าลองระลึกถึงผู้มีพระคุณสักคน อาจเป็นพ่อ แม่ ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่ใครบางคนที่เคยยื่นมือให้ในวันที่เราแทบไม่เหลือใคร ในโลกที่ผู้คนมากมายต่างเร่งรีบ ต่างแสวงหาความสุข ความสำเร็จ และสิ่งภายนอก หลายคนลืมหันกลับมามองสิ่งใกล้ตัว ลืมมองคนที่อยู่ตรงนั้นเสมอ แม้ในวันที่เราไม่เหลือความดีใดให้ภาคภูมิใจ ความกตัญญูไม่ได้หมายถึงการตอบแทนด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่มันเริ่มต้นจากใจที่ระลึกได้ว่าเรามีวันนี้ เพราะมีคนมากมายอยู่เบื้องหลัง มีมือที่เคยโอบ มีคำที่เคยเตือน มีหยาดเหงื่อที่เคยหลั่งเพื่อเรา ลองเงียบใจลง สูดลมหายใจเข้าช้าๆ แล้วนึกถึงแม่ของเจ้า แม่ที่อุ้มเจ้ามาในท้อง 9 เดือนเต็ม ผ่านคืนวันแห่งความปวดเมื่อย เหน็ดเหนื่อย และความกลัว แต่แม่ก็ไม่เคยหยุดรัก ตั้งแต่วันที่เจ้าลืมตาดูโลก จนถึงวันนี้ที่เจ้าเติบโต ลองนึกถึงพ่อ ผู้ที่อาจพูดน้อย แต่เหนื่อยหนักกว่าใคร ผู้ที่เดินทางไกลเพื่อให้เรามีข้าวกิน มีเสื้อใส่ มีโอกาสในชีวิต แม้บางครั้งพ่ออาจดูเข้มงวด แต่ในความเข้มนั้นคือความห่วงใย พ่อไม่เก่งในการพูดคำหวาน แต่ทุกหยาดเหงื่อของพ่อคือคำว่ารักที่จริงกว่าคำพูดใดๆ ลูกเอ๋ย กตัญญูไม่ใช่เพียงการระลึกถึงผู้ให้ แต่คือการไม่ลืมรากของชีวิต ต้นไม้ที่หยั่งรากลึก ย่อมไม่ล้มง่าย มนุษย์ที่มีใจรู้คุณก็เช่นกัน เมื่อใจมีความกตัญญูเป็นฐาน ไม่ว่าพายุแห่งชีวิตจะโหมแรงเพียงใด ใจก็จะไม่หวั่น เพราะมันมีรากแห่งความดียึดมั่นไว้อย่างมั่นคง คืนนี้ก่อนจะนอน ลองก้มใจลงกราบเบาๆ ในจิตของตัวเอง ไม่ต้องมีใครเห็น แค่ใจรู้ว่าเรากำลังขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้ชีวิต ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ปัญญา ขอบคุณเพื่อนและผู้คนที่เคยช่วยเหลือ และขอบคุณแม้กระทั่งศัตรูที่ทำให้เราได้เรียนรู้ความอดทน ลูกเอ๋ย คนที่รู้จักขอบคุณ คือคนที่มีแสงในหัวใจ แสงนั้นจะทำให้ชีวิตไม่มืด แม้ต้องอยู่ในคืนที่เงียบงัน เพราะความกตัญญูคือเมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่ไม่เคยเหี่ยวเฉา เมื่อเจ้าระลึกถึงคุณของผู้อื่น ใจเจ้าจะอ่อนโยนขึ้นโดยไม่รู้ตัว ความโกรธจะจาง ความทุกข์จะเบา และความสงบจะค่อยๆ แผ่ซ่านออกมาจากภายใน ในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุคคลผู้รู้คุณและตอบแทนคุณ ย่อมเป็นผู้มีความงามทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้น ลูกเอ๋ย อย่ารอให้ถึงวันใดวันหนึ่ง จงเริ่มรู้คุณในคืนนี้เลย อาจเพียงยกโทรศัพท์ไปบอก รักแม่นะ หรือแค่ภาวนาในใจว่า ขอให้ผู้มีพระคุณทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข เพียงเท่านี้ใจก็สว่างแล้ว ก่อนเจ้าจะหลับตา ลองนอนนิ่ง ๆ แล้วฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง รู้ว่าทุกลมหายใจนี้ได้มาเพราะมีใครมากมายอยู่เบื้องหลัง พรุ่งนี้เมื่อเจ้าตื่นขึ้น ขอให้เจ้าตื่นมาพร้อมหัวใจที่รู้คุณ และใช้วันใหม่อย่างผู้ที่พร้อมส่งต่อความดี เพราะการตอบแทนคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการทำความดีให้ต่อเนื่อง ให้แสงแห่งความดีที่เราได้รับไม่ดับไปกับเรา แต่ส่องต่อไปยังผู้คนรอบข้าง ข้อธรรมสำหรับคืนนี้ ผู้มีความกตัญญู ย่อมมีแสงสว่างในหัวใจ เพราะใจที่รู้คุณ ย่อมไม่มืดบอด แม้อยู่ในความทุกข์ ขอให้เจ้าหลับอย่างสงบ ด้วยใจที่อบอุ่นจากความระลึกถึงคุณแห่งผู้ให้ และขอให้ความกตัญญูนี้ เป็นแสงนำทางชีวิตเจ้าทุกวัน